เป็นตะคือบ่อันนี้เนี่ย อาหารตกปลาเด้ครับ โอ้ เบิ่งเงียห้ำขัวหมานบ่ สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะไปใส่ตุ่มกุ้งตุ่มปลาซิวด้วยครับ มีมีตุ่มอยู่สองหลังครับ อันนี้ผมที่ใส่สองสูตรลองเบิ่งครับ อันนี้ผมจะใส่ล่ำ ล่ำเนี่ยผมหั่นใส่น้ำเรียบร้อยแล้วผมก็สิเอา แบ่งใส่ถุงน้ำจักหน่อยแล้วก็ถิ่มใส่ในตุ่มในรถนะครับเนาะพอใส่ในถุงนี่ย้อนว่ากันมันละลายเบิดเร็วนะครับเนาะ กันมันฝุ่นมันออกแล้วยามปลาเข้าไปกินมันสิกระจายออกเบิดเร็วมันสิบ่กลุ่มขึ้นครับก็เลยแบ่งใส่ถุงน้ำ อีกสูตรหนึ่งอีกหลังหนึ่งผมจะใส่นี่ครับ เป็นอาหารตกปลาครับที่ผมมันก็สิมีพวกให้เกียรติพวกหยัง ที่ผมผสมแล้วครับให้เกียรติเนี่ย ไผ่เขียวพวกนี้ครับ นี่หลังหนึ่งที่ใส่นี่มาเบิ่งกันครับมื้ออื่นว่า สองสูตรนี่ตัวใดสิเข้าดีกว่ากันครับพี่น้องครับไปผมกำลังสิไปใส่น้องสาน้องเดียวกันนี่ครับนี่ใส่ใกล้ๆกันไว้เลย ให้มันเลือกเข้าครับ มาเบิ่งว่าระหว่างห้ำขัว กับอาหารตกปลาครับตกปลาหน้าดิน พวกขนมปังพวกไผ่เขียวพวกชิป ว่ามันสิเข้าอันใดดีกว่ากันครับพี่น้องครับมาครับ เรียบร้อยพร้อมลงแล้วพี่น้อง อันนี้ห้ำ อันนี้ขนมปังไผ่เขียวซุ่มพวก ชิปพวกหยังอาหารตกปลาครับ เอา หลังแรกเข้าไปนี่แล้วหล่น ลงไป หลังแรกเอาไว้จังสีเลย ไปเอาหลังที่สองครับฟังนั่น หลังที่สอง เนี่ยสาน้องหน่อยๆนะครับ มาถ่ารุ่นมืออื่นเสาครับพี่น้อง สวัสดีตอนนี้มือเสาครับ มาหอดน้องสระแล้วเด้ครับ เบิ่งว่าสิเป็นตะคืออยู่อะ ใส่แบบจมในยานคนมามาลักกลางคืนแม่ผม ผมเลยเอาไม้สักเอา เอาอันนี้เสียงข้างล่างลึกๆ หนองข้างทางคนเที่ยวหลายครับ เป็นตะคือบ่อันนี้เนี่ย อาหารตกปลาเด้ครับ โอ้ หอดก็บ่ค่อยมี มีแต่กุ้ง ปานนั้นน่ะคือว่าหลายแท้ปลาซิว มาเบิ่งหลังที่สองครับบัด นี่ถ้าใส่ ใส่หลังนี่เมื่อวานนี่ เบิ่ง เบิ่งแมงบงอัน ดำๆนี่ครับ ผมผัดนั่งเนาะว่าแม่นนั่งปุ๊บอู้ใครอยู่มันดึกผมตัวเดียวอู้ แสบว่าซั่นนี่เว้ย อ้าวเบิ่งหลังที่สองนี่เงียห้ำขัวครับ เบิ่งเงียห้ำขัวมานบ่ ห้ำยังยังอยู่ โอ้แต่กุ้งเลยครับกุ้งหลายกว่าปลาซิวอีก หลัง ไปเนี่ยผมไปเทให้เบิ่งครับ อืมกุ้งครับกุ้ง กุ้ง อีกก้อยหนึ่งอยู่ครับ อันนี้ห้ำเลยครับหลังนี่ นี่หลังนี้จังอันอาหารตกปลานี่ก็กุ้งหลายครับ โอ้หลังนี่ ว่ามันหลังนี่ได้หลายกว่าหลังนั้นอยู่บ่ครับ หลังอาหารตกปลาไหม ไปเดี๋ยวผม เอาเทลงอันนั้นให้เบิ่งครับบัดนี้ โอ้กุ้งหลาย หลายกว่าปลาซิวปลาซิวบ่ค่อยเข้าเลยน้อง ฮะพอปานกันครับแต่ว่าอันอาหารปลานี่สิเข้าสิหลายกว่าแน่น้อยเดียวครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ขอบคุณหลายๆเข้ามารับชมคลิปครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ